ขนมหวานชิ้นสุดท้าย ที่แม่ตั้งใจทำให้ลูกชายกิน แต่ซ่อนความจริงที่ไม่มีใครเคยบอก ทำไมขนมนี้ถึงเปลี่ยนชีวิตเด็กชายตลอดกาล เรื่องราวสุดสะเทือนใจ ที่จะเปิดบาดแผลลึกในหัวใจคุณ อย่ากดข้ามแม้แต่วินาทีเดียว ความลับของขนมชิ้นนี้คืออะไร ขนมชิ้นสุดท้ายของแม่ ความจริงที่ลูกชายไม่เคยรู้ ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้ เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันเบาๆ ภายในบ้านไม้เก่า ไฟสีส้มสลัวส่องบนโต๊ะกินข้าว จานเคลือบลายดอกไม้แตกบิ่นวางอยู่บนผ้าเช็ดโต๊ะสีซีด บนจานมีขนมชิ้นเล็กๆเพียงชิ้นเดียว เด็กชายวัย10 ขวบนั่งมองขนมด้วยสายตาลังเล กลิ่นหอมของน้ำตาลไม่ลอยคลุ้งในอากาศ เสียงแม่ไอเบาๆจากห้องนอนด้านใน แม่ป่วยมาหลายวัน แม่บอกให้ลูกกินขนมชิ้นสุดท้ายนี้ บอกว่านี่คือรางวัลสำหรับเด็กดี มือเล็กๆเอื้อมไปหยิบขนม เนื้อนุ่มหวานละลายในปาก แต่ขณะที่เคี้ยว เด็กชายกลับได้กลิ่นบางอย่างปะปนในรสหวาน กลิ่นหญ้าขมที่คุ้นเคย กลิ่นที่แม่กินมาตลอดช่วงป่วย เด็กชายหันมองไปทางห้องนอนของแม่ เงาร่างแม่ยังนิ่งสนิทบนเตียง ความเงียบเย็นยะเยือกปกคลุมทั่วบ้าน หัวใจเด็กชายเต้นแรงจนหูอื้อ ตาเริ่มพร่าเมื่อความจริงค่อยๆฉายชัด แม่ใช้ยาที่เหลืออยู่ผสมในขนม เพื่อให้ลูกได้กินขนมเป็นครั้งสุดท้าย เพราะแม่รู้ว่าตัวเองจะไม่อยู่พรุ่งนี้ รสหวานในปากกลับขมปี๋ในหัวใจ เสียงลมหายใจสุดท้ายของแม่ยังคงก้องในหู บ้านไม้ทั้งหลังเย็นชืดจนเหมือนไร้ชีวิต เงาสีดำคืบคลานเข้ามาในหัวใจเด็กชาย เขาเพิ่งเข้าใจ ขนมชิ้นสุดท้ายที่แม่ให้ คือคำลาที่แม่ฝากไว้ เพื่อไม่ให้เขาหิว ในวันที่ต้องอยู่คนเดียว เด็กชายทรุดตัวลงกับพื้นไม้เย็นเฉียบ เสียงสะอื้นเบาๆสะท้อนก้องในห้องแคบ เขามองขนมที่เหลือเพียงเศษเล็กเศษน้อยบนจาน ภาพแม่ที่เคยยิ้มอย่างอ่อนโยนลอยขึ้นมาในความคิด แสงไฟจากโคมบนเพดานสั่นไหวตามลม เงาของเด็กชายโยกไหวไปมาราวกับกำลังร้องไห้ด้วย กลิ่นหอมของขนมยังติดอยู่ปลายจมูก แต่ความอุ่นของบ้านกลับค่อยๆหายไป ทุกอย่างรอบตัวดูเงียบงันจนน่ากลัว เสียงนาฬิกาเก่าดังติ๊กตอกอย่างเยือกเย็น แต่ละวินาทีเหมือนยาวนานอย่างทรมาน เด็กชายกอดเข่าตัวเองแน่น ในใจสับสนระหว่างความรักและความกลัว น้ำตาหยดแล้วหยดเล่าเปื้อนผ้าปูโต๊ะเก่า เสียงฝนเริ่มตกนอกบ้าน ละอองฝนกระทบหลังคาเป็นจังหวะซ้ำๆ เหมือนบทเพลงเศร้าที่ไม่มีวันจบ สายลมเย็นพัดพาเสียงครวญของคืนมืด หัวใจเด็กชายเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครตอบ เขาเอื้อมมือไปแตะประตูห้องนอนแม่อย่างช้าๆ มือสั่นระริกเหมือนไม่มีแรง แต่บานประตูกลับเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนน้ำแข็ง เขาเงี่ยหูฟัง แต่ไม่มีเสียงลมหายใจอีกแล้ว มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง ราวกับเวลาหยุดเดินในบ้านหลังนี้ เด็กชายค่อยๆผลักประตูเปิดออก แสงจากโคมไฟน้อยนิดส่องให้เห็นเตียงไม้เก่า แม่ยังนอนนิ่งดวงตาหลับสนิทเหมือนกำลังฝันดี ผ้าห่มสีซีคลุมร่างบางจนดูเล็กจนน่าใจหาย กลิ่นสมุนไพรจางๆจากถ้วยยาข้างเตียงยังโชยอวน ลมหนาวลอดรอยแตกของผนังพัดเข้ามาอีกระลอก ม่านบางๆปลิวไหวเหมือนเงาของคนที่จากไปแล้ว เด็กชายเดินไปนั่งข้างเตียง เขาจับมือแม่ที่เย็นเฉียบเหมือนหิมะ มือที่เคยลูบหัวเขาอย่างอ่อนโยน มือที่เคยทำขนมให้เขากินทุกวัน ดวงตาเล็กๆมองใบหน้าของแม่ที่สงบนิ่ง ไม่มีเสียงไม่มีรอยยิ้มอีกต่อไป เขาเอ่ยเสียงแผ่วว่าอยากให้แม่ตื่นขึ้นมา อยากให้แม่กอดเขาเหมือนเมื่อวาน แต่คำขอเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด เสียงลมหายใจของเขาเองดังสะท้อนอยู่ในอก บ้านทั้งหลังดูใหญ่โตและว่างเปล่าอย่างน่ากลัว ราวกับทุกอย่างหยุดหายใจพร้อมกับแม่ ไฟในห้องกระพริบครั้งสุดท้ายก่อนดับลง ความมืดเข้าปกคลุมทุกมุมอย่างสมบูรณ์ เหลือเพียงเด็กชายที่นั่งกอดร่างแม่ ในบ้านที่เงียบงันราวสุสาน เสียงลมพัดลอดผ่านช่องหน้าต่างไม้ กรีดร้องคล้ายเสียงครวญของใครสักคน เด็กชายซบหน้าลงกับอกแม่ที่เย็นเฉียบ เสียงสะอื้นเบาๆหลุดออกมาจากลำคอ น้ำตาอุ่นๆไหลเปื้อนเสื้อแม่จนชุ่ม เขากอดแน่นราวกับไม่อยากให้แม่หายไป เสียงฝนข้างนอกกระหน่ำแรงขึ้นเรื่อยๆ ละอองน้ำซัดใส่ผนังบ้านเป็นจังหวะน่ากลัว ฟ้าร้องคำรามกึ่งราวกับโกรธเกรี้ยว แสงแลบวาบส่องให้เห็นใบหน้าแม่เพียงเสี้ยววินาที ใบหน้าที่สงบแต่ไร้ชีวิต เสียงฟ้าผ่าทำให้เด็กชายสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เขามองรอบห้องที่เต็มไปด้วยเงาดำซ่อนตัวตามมุม ข้าวของเก่ากองอยู่เงียบๆราวกับจ้องมองเขา เสียงนาฬิกายังคงเดินต่ออย่างเยือกเย็น แต่ละวินาทีเหมือนตอกย้ำว่าความเงียบจะอยู่กับเขาตลอดไป เขาอยากร้องเรียกใครสักคนให้มาช่วย แต่เสียงติดอยู่ในลำคอจนพูดไม่ออก ในใจเต็มไปด้วยความกลัวและโดดเดี่ยว เขามองแม่ครั้งสุดท้าย ก่อนพยายามลุกขึ้นด้วยขาที่สั่นเทา แสงจากฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่างอีกครั้ง เผยให้เห็นน้ำตาบนแก้มเด็กชาย และรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าแม่ รอยยิ้มสุดท้ายที่ยังอยู่แม้สิ้นลมหายใจ เสียงฝนกระทบหลังคาเป็นจังหวะต่อเนื่อง น้ำฝนไหลซึมตามรอยร้าวของเพดานหยดลงพื้น หยดน้ำดังเปาะแปะสม่ำเสมอเหมือนเสียงนับถอยหลัง กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นยาสมุนไพรอบอวลทั่วห้อง สายฟ้าแลบส่องเงาเด็กชายยืนตัวสั่นอยู่ข้างเตียง เขามองมือแม่ที่เย็นชาด้วยดวงตาแดงก่ำ ในใจเต็มไปด้วยความทรงจำที่ยังไม่ทันเก็บเกี่ยว เสียงลมพัดผ่านบ้านเก่าโยกประตูเอียดอาด บ้านที่เคยเป็นที่ปลอดภัยกลับดูน่ากลัวและว่างเปล่า เขาค่อยๆปล่อยมือนุ่มที่ตอนนี้แข็งทื่อ ราวกับไม่อยากเชื่อว่าความอบอุ่นหายไปจริงๆ เสียงลมหายใจแผ่วของตัวเองดังชัดในความมืด ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหมุนช้าๆในสายตา เขาเดินเซไปที่โต๊ะกินข้าว มองจานขนมที่ว่างเปล่า เศษขนมเล็กๆเกาะติดจานเหมือนเศษความหวังสุดท้าย กลิ่นหวานที่ลอยในอากาศกลายเป็นกลิ่นขมปนเหล็ก เสียงฟ้าร้องกึกก้องจนหน้าต่างสะเทือน เด็กชายปิดหูแน่นแต่เสียงในหัวกลับยิ่งดังขึ้น เสียงแม่ที่เคยปลอบ เสียงหัวเราะเบาๆยามเขาล้ม เสียงเรียกชื่อเขาอย่างแผ่วหวาน ตอนนี้ทุกเสียงกลายเป็นเพียงความทรงจำที่ก้องซ้ำในบ้านที่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองลมหายใจของเด็กชายขาดเป็นห่วง ขาอ่อนแรงจนทรุดลงกับพื้นไม้เย็นเฉียบ มือเล็กๆยันพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง น้ำตาไหลไม่หยุดจนเปรอะไปทั่วแก้ม เสียงฝนตกกระทบหลังคายังดังไม่ขาดสาย แสงฟ้าแลบเผยให้เห็นฝุ่นผงลอยค้างในอากาศ บ้านทั้งหลังเหมือนหยุดเวลาไว้กับความเศร้า เสียงนาฬิกายังคงเดินหน้าตอกย้ำความเงียบ เขาหันมองห้องแม่อีกครั้ง เห็นเงาร่างนิ่งสนิทที่เตียง ความเย็นเยือกซึมลึกเข้ามาในกระดูก เขาคลานไปกอดหมอนใบเก่าที่มีกลิ่นแม่ กอดแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ภาพในหัวเต็มไปด้วยช่วงเวลาที่เคยอบอุ่น แต่บัดนี้เหลือเพียงความว่างเปล่าและความกลัว เสียงสายฝนเหมือนเสียงคร่ำครวญโศกเศร้า ลมหนาวพัดม่านบางๆสะบัดไปมาอย่างอ้างว้าง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของแม่ ตอนนี้เงียบจนได้ยินเสียงหยาดน้ำตาหยดลงพื้น เด็กชายหลับตาแน่น ขอให้ทั้งหมดนี้เป็นเพียงฝันร้าย แต่ความจริงกลับกัดกินหัวใจเขาอย่างโหดร้าย ในบ้านที่เคยเป็นโลกทั้งใบของเขา เหลือเพียงความเงียบที่ไม่อาจปลอบโยนใครได้อีกต่อไป เสียงฝนยังคงโหมกระหน่ำ ละอองฝนสาดเข้ามาทางหน้าต่างที่แง้มไว้ ทำให้พื้นไม้ชุ่มเย็นจนหนาวจับใจ เด็กชายขดตัวกอดหมอนแน่นขึ้นอีก ร่างเล็กสั่นสะท้านด้วยความหนาวและความกลัว เสียงประตูไม้โยกตามแรงลมเอียดอาด เงาดำเคลื่อนไหวไปมาในแสงสลัว เหมือนมีใครซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของบ้าน เสียงฟ้าผ่าแหวกอากาศจนบ้านสั่นสะเทือน ดวงตาเล็กเบิกกว้างมองซ้ายขวาหวาดระแวง ความเงียบหลังเสียงฟ้าผ่า กลับน่ากลัวกว่าคำรามของพายุ เขามองไปรอบห้อง เห็นเพียงข้าวของเก่าเศษผ้าและของเล่นแตกหัก ทุกอย่างดูหนาวเหมือนร่วมรับรู้การจากไปของแม่ ลมหายใจเด็กชายสะดุดเหมือนจะขาดเป็นช่วงๆ หัวใจเต้นแรงแต่รู้สึกอ้างว้างเกินทน ภาพแม่ในความทรงจำชัดเจนจนเหมือนอยู่ตรงหน้า แต่เมื่อยื่นมือไปคว้า กลับสัมผัสได้เพียงความว่างเปล่า เสียงนาฬิกาดังต่อไปอย่างไม่ใยดี แต่ละเสียงเหมือนตอกย้ำว่าเขาเหลืออยู่เพียงลำพัง บ้านทั้งหลังจมอยู่ในความมืดและเสียงฝน ราวกับโลกทั้งใบหายไปพร้อมลมหายใจสุดท้ายของแม่ เสียงฝนเริ่มเบาลงแต่ความเงียบกลับหนาหนักยิ่งกว่าเดิม ลมเย็นพัดผ่านร่องประตูพาเสียงหวีดหวิวเข้ามา เด็กชายลุกขึ้นช้าๆด้วยแรงที่เหลืออยู่ ดวงตาแดงก่ำมองรอบบ้านที่เปลี่ยนไปตลอดกาล เขาเดินไปหยุดที่ประตูห้องแม่ ปลายนิ้วแตะบานไม้ที่เย็นเฉียบอย่างลังเล ความกลัวแผ่ซ่านไปทั้งร่างเหมือนเงาดำพันธนาการ ในใจอยากหนีออกไปจากที่นี่ แต่ขากลับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงนาฬิกายังคงเดินอย่างเยือกเย็นไม่รู้จักหยุด แต่ละเสียงเหมือนเตือนว่าไม่มีใครอยู่คอยปลอบอีกแล้ว เขาหันไปมองโต๊ะกินข้าวที่เคยมีแม่รออยู่ทุกเช้า ตอนนี้เหลือเพียงจานเปล่าและเก้าอี้ว่างเปล่า ลมพัดม่านบางปลิวแผ่วเหมือนมือใครคอยโบกลา กลิ่นขนมหวานที่ยังหลงเหลือในอากาศ กลับทำให้หัวใจเด็กชายปวดร้าวยิ่งขึ้น เพราะนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่แม่ทำให้ ในบ้านไม้ที่เต็มไปด้วยเงาและความทรงจำ เสียงสะอื้นเบาๆของเด็กชายลอยท่ามกลางความเงียบ เป็นเสียงเดียวที่ยังยืนยันว่าเขายังมีชีวิต แม้ทุกอย่างรอบตัวจะตายไปพร้อมกับหัวใจของแม่แล้ว เสียงฝนค่อยๆซาเหลือเพียงหยดน้ำตกแผ่วเบา อากาศเย็นนิ่งปกคลุมไปทั่วบ้านไม้เงียบงัน เด็กชายลุกขึ้นยืนข้างเตียงแม่อีกครั้ง มองใบหน้าที่สงบเหมือนคนนอนหลับฝันดี ดวงตาเล็กเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ในความเศร้านั้นเริ่มมีประกายเข้าใจบางอย่าง เขายื่นมือแตะมือแม่ที่เย็นชา แล้วกระซิบขอบคุณเบาๆใกล้ใบหู ขอบคุณที่แม่รักเขาจนวินาทีสุดท้าย ขอบคุณที่แม่ให้ความทรงจำแสนอบอุ่น เขาค่อยๆจัดผ้าห่มคลุมร่างแม่อย่างอ่อนโยน จากนั้นเดินไปปิดหน้าต่างที่ปล่อยลมหนาวเข้ามา ม่านหยุดพลิ้วบ้านสงบลงเหมือนกำลังพักผ่อน เด็กชายหันมองบ้านทั้งหลัง ที่เต็มไปด้วยร่องรอยความรักของแม่ แม้ความเงียบจะยังปกคลุม แต่หัวใจเล็กๆเริ่มมีแรงที่จะก้าวต่อไป เขารู้ว่าแม่ยังอยู่กับเขาในทุกความทรงจำ บ้านหลังนี้จะไม่ใช่เพียงที่ของความเศร้า แต่จะเป็นสถานที่ที่เก็บเรื่องราวของรักแท้ ที่แม่ได้มอบให้เขาตลอดไป